าม
อ่า
อันนี้ดีอะไรนะ ดี เจ ไอ นะคะ ทียี่สิบมันมาอยู่กับครอบครัวเรา
ทียี่สิบ
ทียี่สิบโปร
แล้วนะ
อืม
ทียี่สิบโปรนะคะ
ทียี่สิบโปร อ่า
มาอยู่ทำมาหากินนะคะ โอเค
พูดไปเลยพูดไปเลย
โอเคก็โอเคแล้วพอเนี่ยเขามีของแถมเยอะแยะมากมายนะคะ
เดี๋ยวไปดูการฉีดบินจริงกัน
มาอยู่ เอาไว้เดี๋ยวเราจะไปไปดูการทดลองสอนนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไป สาสาธิตทดลองแปลงจริงอะไรกับ
เดี๋ยวเขาจะสอน เดี๋ยวเขาจะไปสอนเรานะคะ
ของแถมพูดเลย
แถมอ่ะมามามา
โอ้ของแถมเยอะแยะเลยเนี่ยดูตามนี้เลยค่ะ
อ่า
เอาเครื่องวัดปุ๋ยก็บอกสิ
มีทางว่านด้วยนะ
เครื่องบานปุ๋ยนะคะ โอเค อันนี้อะไร
รีโมท
รีโมทอันนี้แบต
รีโมท แล้วขนาดใหญ่
อันนี้ อันนี้เครื่องอะไร
เครื่องชาร์จ
ตู้ชาร์จครับ
เครื่องตู้ชาร์จ มาดูดิ ของเยอะ
อ้าว
ของเยอะจัด
มา
เท่าไรเท่าไร
นี่นะคะบัตรแบตสามก้อนเนี่ยนะ
แม่ แม่
อันนี้ของแถมเขาทั้งนั้นเลย
หมดคิวแม่แล้ว
เอาแบต
อันนี้เขาจะลง
อันนี้เขาก็แถมแถมทั้งนั้นเลยอะไรอ่ะ
เท่าไร
นี่ไวนิลครับ
อ๋อ ไวนิลโดนนะคะ นี่ก็กล่อง
หลายอย่างก็เลย
เฮ้ยเนี่ยเหมือนว่าเขามีโบรชัวร์อะไรให้ด้วยเหรอคะ
เอาให้แน่ๆเลยให้ลงให้มันสวยๆคลิปอะ
อ่า
เดี๋ยวขอขอ
น้ำบัตร น้ำบัตร
ขอดูน้ำบัตรหน่อย ไม่เอ๊ะไม่เป็นไรหรอก มันเป็นภาพซะส่วนใหญ่
น้ำบัตรมายัง นี่นี่น้ำบัตร
นี่นี่ น้ำบัตรน้ำบัตรนะคะ
แนะนำเลยมีถังหวาน
อันไหนนะที่เป็นชื่ออะ
รีโมทขนาดใหญ่
นี่
หม้อแบต
อยากเห็นชื่อ
ตอนนี้
อ๋อ แล้วอันนี้เป็นเสื้อ เสื้อชื่อปะ
เสื้อดิ
หรือไม่ใช่
เรา
แถม
เป็นชื่อ
ไม่ใช่
มีอะไร
ของเขา
ครับเป็นเป็น
บ้าง
เป็นเสื้อ เสื้อร้าน
น้ำมี
อ่า เราก็ลองถอดออกมาดู ใหญ่ไป
โอ้
โอ้แบต
อย่างเท่เลยอะ
แบต
เรายังเทศใส่เลย
จะปลอดภัย
จ่ายไปเลยคนละ
ใส่เลย
ใส่เลยแล้ว
ตัว
อ่ะ
ก็ออก
ใส่ถ่ายรูปเลยใส่ถ่ายรูป
ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
เออใส่เลย
คนเดียวถ่ายคนเดียว
เดี๋ยวไปนะ
อืม
จับยากจับยาก
เอออยู่เย็นไม่สุขอ่ะเจ็บเจ็บป่วยอย่าไข้นะ
เพิ่มไม่พูดมาหากับพ่อกับแม่กับปู่กับย่าก็เลย
ให้ร่ำให้รวย
พลังอย่าเจ็บอย่าจน
โชคมีลาภ
ทำมาหากินให้งอกงามเพิ่มพูนเพิ่ม
ขายเจริญรุ่งเรือง
อันนั้นถังหวานปุ๋ย
ให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภ
เนาะ รีวิวให้โดนสัก
อยู่เย็นเป็นสุข
ถึงพลัง อย่าเจ็บอย่าจนทำมาหากินให้งอกงามเพิ่มพูนเพิ่มพูน
เอออะไร แม่
เออขอให้ร่ำมารวยยุโนทุกขังพลังความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้เป็นโรคเป็นภัยก็ขอให้หายไปเลย
เนาะ
อืม
อ่ะ